สวัสดีครับ จากร้าน film camera สามหกห้า นะครับ จะมา test กล้องนะครับ Cardia Travel Mini OP นะครับผม ก่อนอื่นก็คือใส่ถ่านนะครับ เปิดตรงนี้นะครับผม ใช้แรงนิดนึงนะครับ ขั้วลบไว้ด้านบนนะครับผม ใส่ฟิล์มนะครับ เปิดสลักดันขึ้นนะครับตรงนี้ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ฟิล์ม เราก็ดึงฟิล์มออกมาก่อนประมาณนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เอาด้านตูดเนี่ยครับ ใส่เข้าไปข้างใน นะครับเอาฟิล์มใส่อย่างนี้ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝา ฟิล์มมันจะดูดเข้าไปก่อนนะครับ จนหมดม้วนนะครับผม ฟิล์มที่ใช้เป็นฟิล์มยี่สิบสี่รูปนะครับผม ใส่เข้าไปเสร็จแล้วทีนี้เปิดเครื่องปุ่ม power ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไป จะเปิดมาอย่างนี้ ปุ่มนี้คือ เปลี่ยนเลนส์นะครับผม เลนส์มันจะมีสองระยะนะครับ คือระยะ ยี่สิบแปด มิล กับ สี่สิบห้า มิลนะครับผม อ่า ระยะแรกคือ ยี่สิบแปด มิลนะครับ เป็นเลนส์ wide นะครับผม เปลี่ยนเลนส์ก็คือกดตรงนี้มันจะเลนส์มันจะยื่นออกมา อ่า เห็นไหมครับ อ่า ยี่สิบแปด นะครับ อ่า สี่สิบห้า นะครับ อ่า แฟลช ด้านหลังนะครับผม อันนี้เป็นปุ่มตั้งวันที่นะครับผม ถ้าเราอยากให้มีวันที่พิมพ์ลงบนฟิล์มเราก็กดให้มันเป็นตัวเลขวันที่นะครับผม แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันพิมพ์เราก็ทำให้มันเป็นขีดๆอย่างนี้ไว้นะครับผม มันจะไม่พิมพ์ อันนี้ก็คือเป็นปุ่มแบบ เลือก จะจะตั้งวันที่ปีพศอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นเซต กดเพื่อตั้งเลขนะครับผม อันนี้เป็นปุ่มกรอฟิล์มนะครับ ถ้าแบบเราอยากถ่ายไปสักสิบรูปเงี้ย เราไม่อยากถ่ายต่อแล้ว เราอยากเก็บฟิล์มเราก็ ม้วนอันนี้เก็บได้นะครับ แต่ว่าถ่ายให้หมดดีกว่าครับ อ่า อันนี้เป็นปุ่ม ถ่ายวิว ถ้าเรากดปั๊บ มันจะมีรูปวิวขึ้น ตรงนี้นะครับ เราถ่ายไปแฟลชจะไม่ติดนะครับผม อ่า เห็นไหม พอกดเสร็จอ่ะ มันกล้องมันจะรีเซ็ตเป็นค่าเดิมนะครับ เราถ้าเราอยากถ่าย วิวอีก เราก็ต้องมากดอีกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปุ่มเปิดแฟลชปิดแฟลช ถ้ามีแฟลชขึ้นค้างแสดงว่าเปิดแฟลชตลอดเวลานะครับผม เวลาถ่าย ถ้าแฟลชมันกระพริบกระพริบอย่างนี้แสดงว่า auto อ่า แฟลชขึ้นและค้างแฟลชปิด ถ้ากระพริบอย่างนี้คือมันชาร์จไฟอยู่นะครับผม ถ้ากดเลยแฟลชมันจะกดไม่ได้นะครับ ต้องรอให้มันหายกระพริบก่อนนะครับ อ่า ก็ ถ้าเป็นรูป อย่างนี้ก็คือ ปิดแฟลชตลอดเวลานะครับผม เวลาถ่ายแฟลชจะไม่ติดนะครับ เห็นไหม เวลาถ่ายฟิล์มมันก็จะรันลงไปเรื่อยๆนะครับ สิบสี่แล้ว อันนี้คือถ่ายแบบโหมด ย้อนแสงอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้คือนับเวลาถอยหลังนะครับ มีรูปนาฬิกาขึ้นตรงนี้ กดถ่ายปั๊บ ไฟจะมีไฟจะติด ถ้าใกล้ถ่ายมันจะกระพริบนะครับ เห็นไหม อ่า ก็การทำงานมีแค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะครับผม อันนี้เป็น พาโนรามานะครับผม อยากถ่ายพาโนรามาก็ปัดไป ด้านซ้ายนะครับ ตัวจะมีสัญลักษณ์ P ก็คือพาโนรามาขึ้นนะครับผม ช่องมองมันจะมีบอกไว้นะครับเนี่ยว่าพาโนรามาเนี่ยครับ ถ้าไม่ใช้พาโนรามามันจะเปิดกว้าง ถ้าใช้พาโนรามาปั๊บ มันจะครอบเข้ามาบนล่างให้เรานะครับ นี่ ถ้ามันกระพริบอย่างนี้ก็คือเวลาเราโฟกัสนะครับ เราจะกดครึ่งหนึ่งนะครับ กดไปครึ่งหนึ่งก่อนปึ๊บอย่างนี้ ถ้าไฟกระพริบก็คือมันยังโฟกัสไม่ได้นะครับ ถ่ายมารูปจะเบลอนะครับผม อ่า งี้ อ่า ถ้ามันหยุดนิ่งงี้แสดงว่าโฟกัสได้แล้วนะครับ ภาพจะชัด ก็กดถ่ายได้ อ่า อ่า ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับ อ่า พอถึงศูนย์มันก็จะกอฟิล์มเข้ากลักให้เราอัตโนมัตินะครับ อ่า ขึ้น E ก็คือฟิล์มเก็บเข้ากลักหมดแล้วนะครับ เราก็เปิดเหมือนเดิม ปั๊บ แล้วก็เอาฟิล์มออกมาเลย แค่นี้ นะครับ อ่า แล้วเราก็ปิด กล้องนะครับผม ถ้าเราไม่ได้ใช้งานกล้องนะครับผม เราผมแนะนำให้แกะฐานออกทุกครั้งนะครับผม ขอบคุณนะครับ